พวกเราติดอยู่ในโลกแห่งการปรุงแต่งว่ามีตัวมีตน มันเป็นโรงละครที่เรามาเล่นละครเฉยๆมาเล่นละครเพื่ออะไรเพื่อจะรอให้พุทธะมาสอนแค่นั้นแหละรอให้ผู้เป็นปราชญ์มาสอน มาสอนว่าเราเป็นใครกันแน่ พอเราได้ฟังแก่นธรรมปุ๊บเอ้า ตัวละครนี่มันไม่ใช่เราเหรอ เอาเสียงที่เราเล่นบทอยู่ตอนนี้ที่พูดอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่เราเหรอ มโนภาพที่นึกก็ไม่ใช่เราใช่ไหมอารมณ์ที่ปรากฏก็ไม่ใช่อารมณ์เราใช่ไหม ที่รู้อยู่นี้ก็ไม่ใช่อาการรู้ของเราใช่ไหมดูสิมันรู้ของมันเองอ่ะ เนี่ยได้ยินเสียงของมันเองอ่ะต้องตั้งใจได้ยินเสียงไหม มันได้ยินเสียงของมันเองแล้วมันก็เข้าใจภาษานี้ด้วยธรรมชาติของมันเอง เราอยู่ไหน ให้จิตตอบ จิตตอบเมื่อไหร่น้ำตาร่วงเมื่อไหร่นั่นแหละสาธุด้วยเลย โลกใบนี้คือโลกแห่งความคิดปรุงแต่งเสียงนี้มันสร้างทุกอย่างเลยเห็นไหมพูดมาตั้งนานเสียงนี้มันสร้างเรื่องมาตั้งนานแล้วเนี่ย เห็นได้ไหม เห็นได้ไหมว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง เห็นได้ไหมว่ามันปรากฏตอนนี้มันสลายไปตอนนี้เสียงเนี่ย ร่างกายนี้ มันเกิดมาเพื่อแตกสลาย <laughs> มันอยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวเราก็ได้ก็จะไม่ได้เล่นบทละครบทนี้แล้วบอกให้ เพราะถ้ารู้อยู่แก่ใจนะว่าเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์นะ พวกเราเตรียมตัวสบายเลย ร่างกายนี้แตกสลายเมื่อไหร่จบกันบอกให้ เสียงเนี่ยเข้าใจให้ได้ว่าเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเรา มันเป็นบทละครที่มาอาศัยเสียงนี้ แค่นั้นพอ อย่ายึดว่าไอ้เสียงที่พูดนี้มันมีความหมาย มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเข้าใจตรงนี้ให้ได้และมันก็ไม่ใช่ของของใครด้วย